แต่มันไม่ยอมเข้าสวิงเราเลย โอ้ยตื่นเต้น
สะบัดหรือเปล่า
เอามาละมาละมาใกล้ละ
อีน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันหู มันต้องสีดำเนาะ
อืม ไอ้นั่นแน่ ไอ้อย่างก็ จักรพรรดิอะ มีตัวหนึ่งอะตัวน้อยจักรพรรดิอะ
อ่ะแล้ว
มาถือ
แล้วโอเบอยู่ไหนฮอปโอเบไหน
เอาไปอยู่นู่น
โอเบอย่าไปอยู่ตรงนี้อยู่กับพี่ฮอปก่อน